สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมใน map Blox Fruits นะครับผม ก็ EP สามนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาฟาร์มกันนะครับผม แล้วก็อาจจะมาลงดันอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ไม่รู้จะได้ลงไหมครับ โอเค ตอนนี้ผมเลเวลอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับผม เออที่ item ผมก็ ก็เออผลผมหายไปหน่อยเพราะว่าผมแลกชิปไง <laughs> แลกชิปลงดันแบบนี้นะครับผม วันนี้เราก็จะมาฟาร์มนะครับผม โอเค ขอดูก่อนว่าเน็ตผมดีไหมแป๊บนึงครับ เน็ตผมแป๊บนึงครับ ขอนี่เอ้า โอเคสามสองหนึ่งโอเคได้อยู่ แป๊บนึงครับปิดเสียงหน่อย โอเค ตอนนี้เงินม่วงผมก็มีสามพันหนึ่งร้อยนะครับผมถ้า ผมก็จะได้ ผมก็ได้มีผลตื่นมาสาม skill นะผม ก็ skill แรกก็อันนี้ครับผม ทุกคน เอออันนี้แหละ แล้วก็อันที่สองก็อันนี้ครับผม นี่ตื่นแล้ว แล้วก็อันที่สามก็บินนะครับเลี้ยวได้อันนี้เลี้ยวได้ แต่ผมไม่ค่อยคล่องเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็มาฟาร์มกันนะครับ ผม โอเคเราก็รับ quest ก่อน นี่ไป ยึบเอาเอาเอาไม่เลี้ยว โอเค ตอนนี้ไปเลยนี่มีคนมาว่ะ นี่ อยากลงดันมาก มีคนไทยปะวะ ไม่รู้จะมีคนไทยหรือเปล่า ถ้ามีคนไทยก็หวานเจี๊ยบนะครับ มีคนไทยก็หวานเจี๊ยบนะครับ อือหือ ไรอายเกิน นี่ และตอนนี้ถ้าอีก ถ้าผมลงดันอีกและผมก็จะได้อีก skill หนึ่งนะผม นั่นก็คือ skill อันที่สามนะครับผม อันนี้ อันนี้ อันที่สาม ตื่นนะครับผม ก็ skill C ก็ใช้เงินม่วงสี่พันนะครับผม สี่พัน อันแรก อัน skill แรกก็หนึ่งพันเอ้ยห้าร้อยนะครับผม skill สองก็ skill สอง skill บินนะครับผมเนี่ยบินแบบนี้ ก็ต้องใช้สองพันเงินม่วงแล้ว แล้วก็อันที่สามก็อันนี้ครับผม อันที่สามนี่ ก็ใช้ สามพัน เงินม่วงนะครับผม โอเค แล้วก็ฟาร์มนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะครับผม สักสิบนาทีนะครับผม ก็จะไม่อ่าน คลิปนี้ก็ โอเคบาย เออเออเออ เออ มา แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผมมาตัวหนึ่งละ ใช้นี่เลย ยา อุ้ยฟันดีกว่า แล้วก็ เออแต่แต่แต่ คูณสองผมหมดนะ เกิดถ้าเกิดไม่หมดก็น่าจะดีไหม เออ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  โอเคแล้วก็รับ quest อีกนะครับ ผมขอดูก่อนว่ามีคนลงดันไหม ถ้ามีผมก็จะดู ผมก็จะไปลงดันกับเขา แต่ไม่รู้ไงว่าเขาลงอะไรลงอะไร เฮ้ยแต่ผมไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เอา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  เฮ้ยมีคนมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมก็ลงดันดีกว่า ผมจะลงดันดีกว่านะ ไม่รู้เขาลงดันอะไรแต่ถ้าดันแสงยิ่งดีก็หก เขียวแล้วก็น้ำเงินโอเคไป ได้เลยไปเลย มาเลยอ้าว เขามาไหม เขามาลงว่ะมาเอ้ยแล้วผมทำอะไรของผมเนี่ย ผมลงดันกับเขานะ ผมก็ต้องขึ้นปีนบันไดโอเค ไป ไปเลยไปเลยไปเอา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  อย่างวะ ตกเฉย อยู่ดีๆก็ตกอีกแล้ว โอเคไปละ อะไรอ่ะ บีเทออะไรวะ แป๊บนึงเก็บกล่องเงินก่อน อ่า เออก็เขียนว่าไลท์ไลท์ไปแล้วกัน เอ้ยเอ้ยมีคนมาว่ะ ให้ผมขออยู่หน่อย เอ้ยมีคนมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ที่เขา เขาจะเอาอะไรปรับแสงก่อน ได้ อ้าว เอ้า เอ้า อย่างอ่ะเอ้าทำไมเขาไปฝั่งนั้น โอ้ยเวรกรรม โอ้อ้าวอ้าวอยู่ๆเขาโตตกอืม อะไรอ่ะ เราก็เขียนไลค์ไปงั้นไลค์ไลค์ไลค์นะ อะไรอ่ะ ฮะ ไลค์ไลค์อะไร <laughs> อ้าว อ้าวนี่ลงดันเหรอไอ้คนนี้ อ้าวช่วยแล้วอะไรของเขาเนี่ย อ้าว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ฟาร์มต่อนะคะ โอ้มา เจ้า กล้วยทอด โอ้ผมก็ฟาร์มดีกว่า อย่าไปสนใจเขา ไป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 ฟาร์ม เดี๋ยว เดี๋ยวมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอาคนมา ลงดันไหม ไหลไหลไหล ไหล ไหลไหมอ่ะ ผมยิ่งไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยเอ้ยไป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 มีคนลงดัน ผม ยกเลิก quest ก่อนนะเออยกเลิก quest ก่อน นี่มีคนลงดันมาไปไปไป อ่ะเขายังไม่กดหรอ เอาแสงแสงไหลไหลอะไร เอาอะไรนะครับ คลิปนี้ผมว่าไม่ต้องฟาร์มแล้วแหละน่าจะลงดันแล้วแหละคลิปนี้ มา วิมีคนมาว่ะ มีคนมา อ้าวคนเมื่อกี้ อ้าวไอคนเมื่อกี้ที่ใส่ฮาคิอะไรเมื่อกี้ อ้าวเรื่องของเขา ว้ายตก ผมขอไปดูก่อนนะครับว่าไอคนนั้นอยู่ไหน เขาจะมาลงไหมเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย แดงเขียวเอ้ยแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงิน โอเคน่าจะได้ไหม ได้ไหม ได้มั้ง มาหน่อย ได้ปะนะ เดี๋ยวต้องเขียนให้เขาแล้วแหละ เอาไม่ต้องแล้วมั้ง เรดก็โอ๊ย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 ขอโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ เอาเอาเอามาดิ เอามาดิเอามาดิเอามาดิ มาดิฮะ มา ตูดมา เออ นี่เป็นไงเป็นไงแสงเจ้โอ้โหโอ้โห พระโอ้ย มา โอ้ damage โอ้โอ้เวรกรรมแล้วเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมแหละตาย ไม่น่าไปเลย โอ้ ลงดันดีกว่า ลงดันดีกว่า โอเคผมยอมแล้วลงดันดีกว่า นี่ผมจะไปลงดันกับใครเนี่ยต้องมีคน สิบนาทีแล้วโอเคบายบายไปนะครับ โอเค อ้าว คนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ อย่าบอกนะเขาไปแล้ว โอมา มาหน่อย มีใครลงดันไหมครับเดี๋ยวพิมพ์แบบนะ มีใครไม่ใช่ ใครลง ดัน ไหมครับ ใครลงดันไหมครับโอเคไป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  มีคนมาแล้วเฮ้ย ขึ้นเลยเอ้าไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยว ผมขึ้นไม่ได้ ตัวผมบั๊กเมื่อกี้ ถึงแล้วเอ้า อ้าวคนเมื่อกี้ตกอ้าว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  เดี๋ยวผมจ่ายก็กัน ตามแสงนะเฮ้ย เฮ้ยช่วยเลย โอเคไป อ่ะนี่เราผมซื้อซื้อชิปมาแล้วโอเคไป ไปครับ มา ต้องทำให้ดีนะ เออมาแล้ว คน คนนั้นอย่าหนีนะขอร้องคือ ต้องมาช่วยพี่เฮ้อเออมีผลพระดีเลย มา มาดิสวยงาม มาฮะ อ้าวฝั่งไหนวะ เออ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 อยู่ฝั่งนี้ รีเฟซชั่นคิด ตายอ้าวไม่โดน มาดินี่มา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 ดิ นักใช่ไหมนักใช่ไหม มาดิ มาดิฮะ มาอยู่ข้างในใช่ไหมอยู่ข้างในอยู่ข้างในมาดิ นี่ อยู่ข้างในนะใช่ไหมว้าวว้าวไอ้มันดันดันดันลงน้ำโอ้โห โหดจังแฮะ ไปละโอ้ยอะไรของเราเนี่ยเอ้ยตกน้ำไอ้ ช่วยพี่ด้วย พี่ตกน้ำเว้ยต้องช่วยเขา มาดิเย้ ได้แล้วไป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 เกาะสอง อยู่ฝั่งไหนวะ เกาะสอง อ๋ออยู่นั่นไงเกาะสองไปนี่ อ้าว นี่นี่นี่ตามมาตามมา เออเออตรงนั้นนั่นไง อืม ไปไป พี่เขามายัง ไปมาเร็วมาเร็วพี่พี่พี่เร็วหน่อย ด่วนด่วนด่วน ป้าพี่โถ อื้อหือเน็ตยิ่งไม่ดีอยู่ด้วย เน็ตยิ่งไม่ดีอยู่แล้วยิ่งรำคาญด้วยโอ้โห จังหวะดีมากเนาะเนี่ยดีมากเนาะเว้ย เว้ยพี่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 ผมไม่ได้ตีสักตัวเลย ผมจะตุยผมจะตุย อ่าฮะฮะผมจะตุยผมจะตุยไอ้ตุย นี่ โอ๊ย เราต้องเกลียดนะต้องเกลียดนะ ฆ่าได้สักตัวละ เว้อ อย่ามาเจอบั๊กเลยตอนนี้นะเสร็จแน่เออมันอยู่ฝั่งนั้น มาดิ ไปฮะนี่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 เรียบร้อยมาดิ อย่าบอกนะพี่เขาตาย พี่อย่าตายพี่ต้องไป เชิญน่ะกับไอ้พวกเจ้าโจร พี่พี่พี่อะไรของพี่ เรียบร้อยไปไปเกาะเกาะที่สามกัน ว่าแต่เกาะสามอยู่ไหน เกาะสามอยู่ไหนถามหน่อย อ๋อนี่ไงเกาะสามเกาะสามพี่พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตามนี่อยู่นี่นี่นี่ นี่ตามไป นี่ถึงแล้ว พี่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 มายัง พี่จะไปอะไรตรงนั้นพี่ พี่ พี่เปิดกราฟิกหน่อยแป๊บนึง ตอนนี้ผมลุยเดี่ยวไม่ได้ฮะ ตอนนี้ผมลุยเดี่ยวไม่ได้ผมไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ขอร้อง ขอร้องขอร้องพี่มาหน่อย ไม่มีใครมาช่วยเลยโอ้ตายตาย ตายแน่ พี่อย่าเพิ่งตายนะ พี่ อยู่ไหน ผมคิดถึงพี่จัง ผมคิดถึงพี่ไอ้พี่มัน พี่ทำร้ายผมพี่เข้าใจไหมพี่ทำร้ายผม ผมตุยอ้าวไม่ ไม่ พี่เขาไปเลย โอ้ พี่เขาก็ไม่ได้ตายอ่ะพี่อ่ะต้องเปิดกราฟิกหน่อยฮะเนี่ยผมก็เปิดกราฟิกสุดเลยเออ ก็ไม่เปิด เออก็ช่างมันแต่พี่ต้องเปิดหน่อยตอนดูอ่ะเปิดแล้วก็ปิดไงโอ้โหอะไรอ่ะพี่เขาเป็นไร เออพี่เขาไม่เป็นไรพี่เขาหาเกาะไม่เจอจบ โอ้ยอะไรอ่ะ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกับคลิป หน้านะครับผม อี พี สี่นะครับผมวันนี้ผมก็จบกันแค่นี้ครับผมผมฟาร์มนิดเดียวแต่ผมลงดันนี่แหละกดดันผมมากโอเคนะครับผมสวัสดีครับ